ครับก็สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ สุหมองสุบอลนะครับ สำหรับวันนี้ สิพาพี่น้องมานั่งรถเล่นครับ เบิ่งถนนมิตรภาพครับ ถนนมิตรภาพ ของ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม นี่นะครับผม แดดแจ่มดีครับเหมือน ด้านขวามือก็จะเป็น มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม มหาวิทยาลัยขอนแก่น ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานลอยครับ กลางคืนมันจะเป็นรูปไฟนะครับเป็นรูปไดโนเสาร์ครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้รถเยอะครับขอนแก่น นี่ ตรงนี้จะเป็นไฟแดงแยก โรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะครับ ไปเรื่อยๆครับนั่งไปเรื่อยๆครับ ถนนมิตรภาพนะครับ ดูดูดู โอ้เขาเรียนเรียนในดีกว่ามั้ง แล้วครับไปแล้วครับ รถลายครับรถลาย จะเป็นช่วงเช้านะครับอ่า ต่างคนก็ต่างไปทำงานนะครับเนาะ ในจุดภายในตัวเมืองกันแกนี่เขาจะ กำจัด จำกัดครับจำกัดรถรถแล่นนะครับแล่นเร็วบ่ได้นะครับเพราะว่าเขาเจ้าก็มีกล้องตลอดครับ จับความเร็วนะครับผม นั่งรถเที่ยวกันครับพาพี่น้องมานั่งรถเที่ยวครับ นั่งรถเล่นครับ ช่วงเช้าๆเนาะ ติดติดติด เยี่ยมดีเนาะพี่น้องเนาะ ช่วง เวลาไปทำงานแล้วก็ ช่วงช่วงตอนเย็นนะครับ สี่โมงแลงเนี่ย ถึงทุ่มสองทุ่มนี้ รถหลายขนาดครับ ถนนมิตรภาพช่วง ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับรถเยอะครับผม ดูสองข้างทาง นี่พี่น้อง สิพาพี่น้องไปลงเบิงทางลอดลงอุโมงค์ครับ อุโมงค์ของจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นี่ครับเป็นทางลอดอุโมงค์อยู่ตรง สี่แยกสามเหลี่ยมนะครับ ทางขวานะครับ ด้านขวานี่ก็ แยกด้านขวานี่จะไปชุมแพนะครับ ซ้ายก็จะเข้าตัวเมือง มุ่งหน้าก็จะเป็น ไปจังหวัด นครราชสีมา นะครับ อยู่ครับไปกระบ้านช่องก็เยอะเหมือนนะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะลงอุโมงค์ครับอุโมงค์อุโมงค์ อุโมงค์ลอด อุโมงค์ลอดทางนะครับฝนตกนี่ ทางระบายน้ำมาทางนี้ท่วมบ่อยนะครับนี่อุโมงค์นี่ นะครับ รู้สึกจะท่วมบ่อย ดูนะครับ ทางโค้งนิดนึงครับทางอุโมงค์ ช่วงที่ฝนตกหนักๆนี่ก็ท่วมครับพี่น้องนี่ เนาะ รถไม่สามารถลงแลนได้เลยนะครับเพราะว่า ระบายน้ำไม่ทันครับ ขึ้นอุโมงค์มาแล้วนะครับตึกสูงครับ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับนี่ เดี๋ยวนี้ตึกรามบ้านช่องนะครับแล้วก็ ห้างสรรพสินค้านะครับ ขึ้นเยอะเลยครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งชมเขา ทางเขาประตูเมืองของ จังหวัดขอนแก่นครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม นี่คือเป็น เส้นทางครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับพูดพี่น้องเห็นบอกกล้องเขาใหญ่นะครับ สัญลักษณ์กล้องเขา ตรงนี้จะเป็นประตูเมืองครับประตูเมือง ทางเข้าประตูเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับสวยงามมากนะครับ ตอนกลางคืนจะมี เขาเจ้าจะติดไฟติดอย่างนี้โอ้สวยครับ หัวสลับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเซ็นทรัลครับ ห้างสรรพสินค้า ข้างบนนั่นก็จะเป็นทางรถไฟครับทางรถไฟลอยฟ้าว่างั้นนะฮะ จะเป็นทางข้ามนะเพราะว่ารถมันติดนะครับ ถนนนี้เขาจะเรียกว่าถนนศรีจันทร์ครับผม แต่ก่อนทางรถไฟก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อยู่พื้นเนี่ยเวลามาแล้วรถติดหลายนะครับ แต่วันนี้เพิ่งได้เฮ็ดแบบ ทางรถไฟยกระดับนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ศาล ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นครับนี่ ด้านขวามือนะครับ ผู้คนก็จะมาขอพรนะครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนศรีจันทร์นะครับผม ถนนเส้นนี้จะบ่มีสายไฟฟ้านะครับ เพิ่นจะเอาสายไฟฟ้าลงดินหมดนะครับตลอด อ่าเส้นถนนศรีจันทร์นะครับผม เป็นถนนตัวอย่างนะครับ ตรงนี้แหละครับเพิ่นจะมาจัดงานอย่าง เทศกาล ถนนถนนข้าวเหนียวเนาะช่วงสงกรานต์นะครับโอ้มวนนะครับนี่ แลนอยู่วงเวียนของศาลหลักเมืองครับผม ครับผมพี่น้องพาพี่น้องมา นั่งรถเล่นนะครับกินลมชมวิว นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนรอบวงเวียนของไอ้ ศาลศาลหลักเมืองนะครับนี่ โอ้ วงเวียนศาลหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็เจ้าก็จะมา บนบานศาลเก่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะมี มีหนังครับ ก็จะจ้างภาพยนตร์เนาะ บนบนภาพยนตร์นะครับ นี่ครับ ถนนรอบศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ โอ้ เชิดสิงโตพอดีครับ สงสัยเขาจะมาบนอย่างบรรลุเนาะ มีเชิดสิงโตด้วยครับ เชิดสิงโตด้วย เซ็นทรัลพลาซ่านะครับ นี่ครับนี่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ประตูเข้าเมืองเอ่อ ถนนศรีจันทร์นะครับนี่ ช่วงงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ จะจัดถนนข้าวเหนียวนะครับที่เป็น งาน ระดับ ระดับโลกแล้วเนาะมันมีแล้วเนาะสงกรานต์น่ะ สงกรานต์เนี่ยคือสงกรานต์ก็มีแต่ของประเทศไทยแล้วนะครับเนาะ เอา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ไว้พี่น้อง เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับพาพี่น้องมานั่งมึงรถเล่นนะครับอ่า ไปแต่สวนแต่อย่างไรกัน ย่านพี่น้องเมื่อยเนาะ เออมานั่งรถเล่นกันนะครับ สำหรับที่นี่ค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ